ทุกคนครับ ผมกำลังจะปั่นโปรตีนกิน แต่ผมปั่นโปรตีนกินไม่ได้เลย เพราะอะไรกัน ไปดูกันครับผม ภาพแรกที่ผมต้องเจอคือภาพนี้เลยครับ ที่แรกก็งงว่าคืออะไรนะครับ แต่พอมองไปมองมา อ้าว น้องแมลงวันกำลังโซเดียมาคอมกันอยู่ อย่างนี้ผมก็ปั่นโปรตีนไม่ได้สิครับ เดี๋ยวมันจะเข้าข่ายขัดจังหวะคนอื่นนะครับ ดูชัดๆเลยครับ เนี่ยฮะ มาโซเดมาคอมอะไรกันตอนนี้ พี่จะกินโปรตีน อย่างนี้พี่ต้องรออีกนานไหมเนี่ย ทำได้นะ แต่ทำเวลาหน่อยก็ได้ ดูครับ ไม่อยากรบกวนอ่ะ เนี่ย ไม่อยากรบกวนเวลาเขารักกันอ่ะ อืม ทำเวลาหน่อย กามพี่ก็คอยไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องเติมโปรตีนเป็นรอบๆเลยอะครับ อืม จะทำไงอะสุดท้ายก็ต้องปล่อยตามเลยอะครับ ดูทรงแล้วนะ ดูทรงแล้วคงไม่ได้กินครับ ไม่อยากไปยุ่งกับความรักของใคร เอ้ย จะปั่นโปรตีนทั้งทีก็ต้องมายืนดูคนอื่นเขารักกัน เฮ้ย